สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเด็ก Exosister ครับ มือแรกค่อนข้างใช้ได้ครับ มีมาท่านี่ก็ถือว่าดีละ อย่างอื่นช่างมัน แล้วก็จะมีเป็นวาราชีครับ มีแม็กซี แล้วก็มีวาดิส ไออีดิสครับ ก็ ไตเริ่มก่อนครับ เอาเลยละกัน มาท่าครับสเปรย์ โดนแม็กซีนะ เด็กเราเนี่ย เวลาโดนแม็กซีครับ เราก็จะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า มันลั่นไปแล้วครับ ยังไงโดนแน่ๆใบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ สเปรย์พวกเขาได้ตัวหนึ่งครับ เป็นมือเท่ากัน และตรงเนี้ยครับ ถ้าเกิดเราทิ้งไว้อย่างเงี้ย อาจจะเสียเปรียบได้นะ เพราะว่าอีกใบหนึ่งอะถ้าเกิดอีกใบหนึ่งครับ เป็นใบรีมูฟอะเป็น ไอใบที่เปิดแล้ว บูการ์ดเขาได้แล้วก็สั่ง XC ได้ครับ เราจะจบแค่ตรงนี้เลย แต่ว่า ในขณะที่เรามีวาดิสครับ เราก็ต้อง search เอาใบรีมูฟมา เพราะว่า ใบรีมูฟมันจะช่วยแก้บอร์ดได้เนาะ แล้วก็ให้เขาจั่วเพิ่มอีกแค่ใบเดียวครับ เขาก็จะเป็น6ใบ กับเรามีใบรีมูฟก็น่าจะใช้ได้ครับ Search ครับ ตัวนี้ตัวอุระระนะ แต่ว่าอุระไม่เป็นไรครับ ก็เท่ากับแลกกันไป เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เพราะว่าเราใช้แม็กซีไงเขาได้จั่ว2ใบใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย ก็เท่ากับเขาก็จะเจ้าๆครับ เท่าทุน ไม่เดือดร้อนมากครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ ไอเอฟเฟกต์รีมูฟเป็น speed 2ใช่ไหมถ้าเกิดเราจบ turn ไปปุ๊บ มันก็ใช้ไม่ได้ละ แล้วก็รีมูฟแม็กซีทิ้งไปก่อนเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องระแวงพวกมอนเลเวล2นะ2ดาวเนี่ย เอาออกให้หมดเลย เพราะเดี๋ยวเขาชุบม้าโดดสไปมาจะยุ่ง ก็ รีมูฟทิ้งไปครับ ก็ ไอ้นี่ไม่ได้นะ search ไม่ได้ ก็เซตวาดีครับ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ละ เริ่มมาปุ๊บเขาก็จะจั่วเป็น6ใบ เรามีวาดิสไว้ชุบ แล้วก็มีแม็กซี มีวาราชิ เข้า turn ครับ เขามาเป็น Exosister เหมือนกันนะครับ เป็นแม่ชี ก็สเตล่าครับ ลงมาปุ๊บกดใช้สเปรย์เพื่อน จังหวะนี้เราก็โยนแม็กซีไปเลย แม็กซีครับ เขาชี้นิ้วนะ ตรงเนี้ย ถ้าเราอยากใช้แม็กซีเราใช้วาราชีก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดวาราชีเต็มที่เราก็ได้จั่วแค่2ใบครับ แล้วมันก็ไม่ช่วยให้เราได้เปรียบขึ้นมา ทางเลือกที่ดีคือเรามีวาดิสครับ ที่เมื่อตะกี้ถือไว้ใช่ไหม เราก็ chain วาดิสขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าชี้นิ้วแม็กซีแล้วนะ เรา chain วาดิสครับ เรียกแม่ชีมา2ตัว พอแม่ชีออกปุ๊บ ชี้นิ้วครับ เขาขยับหลุม ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดฝั่งข้ามนะ เอฟเฟกต์2คนนี้ก็จะติด แม็กซีก็ช่างมันแล้วครับ เพราะว่าตรงนี้คุ้มกว่า เอฟเฟกต์แม่ชีติดครับ2ตัวเลย ใน turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ตัวที่เก่งจะมีอยู่2ตัวนะครับ ที่เป็นเอฟเฟกต์ speed 2ก็คือคนนี้ speed 2ครับ ใบได้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีคาริสครับมีคาริสรีมูฟ1ตัว ก็ตอนนี้เราจะมี move 1ใบ1แล้วก็มีวาราชิห้ามเล่นหลุม ตัวนี้ครับ ด้วยความที่ถ้าเกิดเขา Exosister ครับถ้ายืนอยู่อย่างเงี้ย เราชิงรีมูฟทิ้งตัวหนึ่งให้เขาเหลือตัวเดียวครับปกติเขาจะทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเสีย summon ไปแล้ว แล้วก็มาท่าก็โดดไม่ได้เพราะมาท่าจะโดดต้องบอดโล่งกับมีมอนเอ็กซีดคนที่จะช่วยได้ก็คืออีลิทครับซึ่ง เขามีบนมือครับก็ช่วยไม่ได้ครับเราก็ป้องกันไปตามสภาพครับการที่เขามีก็แต่ว่าเขามีก็ยัง ไม่เก่งกว่าบอร์ดเรานะเพราะว่าเรายังมีคนนี้เหลือไว้ใบตัวหนึ่ง อีลิทโดดครับ แล้วก็เอ็กซีดเป็นมิคาลิสครับ มิคาลิสเนี่ยถ้าเกิดเขาได้ search เวทขึ้นมาครับเขาจะ search เป็นแพ็กจ้ะแล้วก็เล่นมาท่าต่อได้ยาวเหยียดยาวเหยียด ตอนเขา search ปุ๊บเราก็ชิงครับใช้เฟกนี้เลย ใบเลยครับ ตรงนี้เขาจะรีมูฟโซนได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็ให้เขารีมูฟไป เขาก็เหลือคนเดียวนะของเราฝั่งเราเหลือ2ตัว ยังไงเราก็ยังได้เปรียบอยู่ เซต2ครับไม่ตีแรกมาแปลว่าเขาไม่เหลืออะไรละเขาต้องเลี้ยงมอนตัวนี้ไว้ แล้วก็หลัง2ใบครับเต็มที่ก็อาจจะเป็นวาดิสกับใบมูฟ เพราะว่าเกิดหลังเป็นวาดิสใบมูฟจะเก่ง สำหรับยืนอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราดูครับ เข้าเทนจั่ว เวลเลอร์นะครับเวลเลอร์ก็ไม่ช่วยอะไรครับแต่ว่าเรามีมิคาลิสเราก็ใช้มิคาลิสถอด search ตอนนี้เขาเป็นใบรีมูฟนะครับ1ใบก็โดน move ก็ไม่สำคัญนะครับเพราะว่า point หลักคือเราจะ search อะไรก็ได้ครับขอให้เราได้ search ขึ้นก็พอ เพราะตอนนี้มาท่าเลยมาแล้ว search แพ็คครับ แล้วก็ใช้แพ็ค search มาท่าเลย ตอนนี้เขาจะเหลือใบเดียวนะครับใบนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่า ไม่น่าจะเป็นใบนี้แล้วเพราะใบนี้ใช้ได้ one per turn ยังไงก็ไม่โดนรีมูฟครับ เอฟเฟกมาท่าโดดเลย Control Exit แล้วก็ลาก Exit ออกมาแล้วก็ Exit เลยครับ เป็นคนนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะ ถอด search ใครสักคนครับเพราะว่าเรายังไม่เสีย normal summon ใช่ไหมเราเป็นใครก็ได้ครับลงมาปุ๊บแล้วก็อีลิทโดดตามไป Exit ได้คู่หนึ่งเผื่อพลาดทั้ง เป็นคู่นี้โซเฟียครับเพราะโซเฟียถ้าลงไปอาจจะได้จั่วด้วย แล้วก็ Exit มาล่อเลยครับ เพราะยังไม่รู้ใบนี้คืออะไรนะ ถ้าเป็นคนนี้เราก็จะชิงรีมูฟได้เลยโดยไม่ต้องห่วงตอนเขาเปิดปุ๊บถ้าเขาเปิดใบนี้มาฆ่าตัวนี้แล้วก็ชิง move ตัวหน้าแล้วก็เล่นคู่นี้ ก็จะอยู่ได้เรื่อยๆครับสบายๆ ถอด move หลังครับ เป็นวาดิสนะครับก็ ถือว่าโชคดีไปครับที่เราไม่ได้เล่นการขยับหลุมอะไรนะไม่ได้ชุบไม่ได้อะไรไม่งั้นเขาเปิดวาดิสมางานก็จะเข้าฝั่งเรา เนี่ยครับตัวเราใหญ่กว่าละบอกเขาลงมาด้วย เราก็ลงโซเฟียเลยครับ แล้วก็จั่ว เอฟเฟกต์โซเฟียนะเมื่อลงมีเพื่อนอยู่ จั่วหนึ่งแล้วก็จั่วเป็นชี้นิ้วก็ ไม่ช่วยครับเพราะว่าบอร์ดเราได้เปรียบมากๆแล้วแล้วก็เดี๋ยวสเปรย์อีดิทลงไป ถ้าเจอกันเองก็จะประมาณนี้ครับผมต้อง control มอนให้เขาเหลือมอนเอฟเฟกแค่ตัวเดียวนะแล้วก็คอยระวังครับอย่าไปเล่นหลุมเขาถ้าเกิด อย่าไปพยายาม move หรือชุบครับถ้าเกิดไม่งั้นเดี๋ยวจะเดือดร้อนได้เนาะก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ Exosister เมื่อกี้นะครับก็ hand trap ก็จะใส่คล้ายๆกันนะครับเป็นแม็กซีเป็น อุซากิ มีอุระระ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่วาราชีนะครับเขาใส่เป็นชิปเตอร์แทน ชิปเตอร์เนี่ยมันจะต้องใช้ได้แค่ตอนที่เราเริ่มหลังครับผมว่า เอาไปว่าอาจจะดีแต่ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่นะเพราะแบบถ้าเกิดมันขึ้นไปทีหลังเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ใช้แล้วครับต้องแบบห้ามมีการ์ดในหลุมเนี่ยโอกาสมันค่อนข้างน้อยครับถ้าไม่ขึ้นมือแรกก็เปล่าประโยชน์เลยและมันเหลือแค่2ใบครับ การ์ดที่เราอยากให้ขึ้นมือแรกเราต้องใส่3ไงถ้าเหลือ2อ่ะมันก็จะไม่ค่อยขึ้นมือแรกละ อ่ะแล้วก็เป็น อีลิส3ครับสเตล่า3 1 2นะเซตเนี่ยปกติ Exosister จะใส่มอนประมาณนี้แทบทุกคนเลยไม่น่าผิดไปกว่านี้แล้วแหละ แล้วก็มีชิปเตอร์นะครับเมื่อกี้แล้วก็มีทันเดอร์โบด้วยไว้เคลียร์มอนฮาร์ปี้เคลียร์หลัง มีดาร์ครูเลอร์ด้วยเขาน่าจะไว้แบบ ฝ่าบอร์ดพวกสไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มหลังเงี้ยแล้วฝั่งข้ามเป็นสไปตั้งบอร์ดเงี้ย ถ้ามี Dark Ruler ก็จะดีกว่า แต่ว่า ถ้าเกิดเราไป hand trap เงี้ยเราก็น่าจะขวางเขาได้ตั้งแต่แรกนะไม่ต้องมานั่งลุ้นให้จั่วได้แต่ก็แล้วแต่คนครับมีไห แอบ1ใบก็ใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็ชี้นิ้ว2เขาใส่ชี้ดาบเลยนะเพราะว่า อาจจะกันโดน hand trap เวลา run แล้วก็แพ็ค3ครับ armament ก็แพ็คใส่3แน่ๆอยู่แล้วครับแล้วก็ใบนี้1เอาไว้แปลงร่าง แล้วก็เนี่ยคู่นี้ครับคู่นี้จะค่อนข้างฟรีนะแบบบางคนจะชอบวาดิส3บางคนจะชอบ รีโทเนีย3อย่างผมชอบใบเนี้ย3ใบแล้วก็วาดิสแค่2พอ2ใบนี้ใส่รวมกันให้ได้5ครับยังไงก็ได้ ก็ แล้วแต่ครับแล้วก็ทานเซียนใส่ใบเดียวเนาะน่าจะใส่มาการชี้นิ้ว แล้วก็ส่วนเอ็กต้าครับ เอ็กต้านี่ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะแต่ผมไม่ใส่ตัวนี้ผมใส่เป็นใครก็ไม่รู้จำไม่ได้ละขอผมใส่เป็นคนนี้3ใบ เอ็กต้าก็จะประมาณนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้แค่มิคาริสแล้วก็คนนี้ แล้วก็คนนี้แค่นั้นครับถ้าเกิดใช้คนอื่นนะแปลว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีละ ก็สำหรับ deck Exosister ก็ประมาณนี้ครับผมดู list ของเขาไว้เป็นทางเลือกแล้วกันเผื่อจะชอบแนวนี้ถ้าชอบแนวนี้ก็เล่นอย่างนี้ถ้าชอบของผมก็เล่นของผมจะผสมกันก็แล้วแต่ตามสะดวกครับงั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ